โครงการขุดลอกหนองผานะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี เหยื่อตกปลาเชียงรายฟิชชิ่งนะครับวันนี้นะเว็บ มีเวลาประมาณครึ่งวันนะ ก็อยากจะไปหาโมเมนต์นะครับตามล่าหากระโห้ใหญ่นะครับที่อ่างหนองผานะครับ ก็ ลองไปนะครับตอนนี้สิบโมงกว่าแล้วนะครับ วันนี้วันพุธที่เท่าไหร่นะเมื่อน เป็นวันพุธนะจำวันที่ไม่ได้ นะของเดือนเมษายนนะ ก็น่าจะประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบสี่แล้วมั้ง นะครับ ก็ เราจะเดินทางไปที่อ่างหนองผานะครับ อยู่แถว ราชมงคล เทคโนโลยีราชมงคลเชียงรายนะครับในอยู่ อยู่ในเขตของอำเภอพานนะครับ โจทย์ก็คือปลากระโห้นะ เห็นนะนะเขาได้นะครับนะเว็บก็มีเวลานิดหน่อยนะครับก็ ปิดตัวลองไปตีสักเหยื่อสองเหยื่อดูนะครับเผื่อ <laughs> เผื่อโดนนะครับ ไซส์กระโห้ก็เป็นไซส์ trophy นะครับ สิบ up นะครับ <coughs> ก็มาติดตามดูนะครับนะเว็บ นะครับจะทำได้หรือไม่ได้นะเขาเขาฝากเป็น แรงใจนะครับ ครับฝากให้กำลังใจด้วยนะครับสำหรับ วันนี้ลุยเดี่ยวนะครับมาเดี่ยวนะครับ นี่ ลุยกันครับ โครงการขุดลอกหนองผานะครับ ความจุประมาณ สามแสนแปดหมื่นสองพัน ลูกบาศก์เมตร โอเคครับเราจะไปจุดนู้นนะ หนทางดีครับเพื่อนๆเป็นทาง ลาดซีเมนต์เลยครับ ถนนซีเมนต์ลาด บายรอบอ่าง สวัสดีครับ เอฟ ซี เหยื่อตกปลาเชียงรายฟิชชิ่งนะครับวันนี้นะเว็บเดินทางมาถึงแล้วฮะ อ่างหนองผานะครับอยู่ในเขตตำบล นะครับอ่าโป่งแดงนะครับอำเภอพานจังหวัดเชียงราย ครับวันนี้มีโอกาสเวลาครึ่งวันนะครับประมาณครึ่งวัน ครับ ในข่าวก่อนหน้านี้มีคนได้กระโห้นะครับไซส์สิบกว่าขึ้นไปนะครับถึงยี่สิบโลนะ ก็วันนี้ ข่าวเข้าหูแล้วนอนอยู่บ้านไม่ค่อยได้นะครับลำมัดฉาหน้าดินนะครับกระตุกนะ ก็ลองมาดูนะครับวันนี้ติดตามดูผลงานนะเว็บจะมีผลงานฝากนาหรือเปล่าครับ หมายสวยครับกว้างใหญ่ไพศาลนะครับดูนะครับพื้นที่ หนองผานะครับ น่าจะอยู่นู่นแล้วครับ เอาประมาณร้อยไร่ไหม โอ้โหกว้างมากๆเลยนะครับเพื่อน และจุดที่เราจะอยู่ตรงนี้ก็นะ ก็เป็นหมายนาๆเขาทำไว้แล้วครับ แล้วก็จะตี งานหน้าดินนะ โอเคเดี๋ยวเราขนสัมภาระกันนะครับลุยกันครับ หนองผาอำเภอพานนะ ผสม งานหน้าดินนะครับวันนี้ลำมัจฉาหน้าดินนะครับ หนึ่งกิโลนะครับ วันนี้ใช้คันเบ็ดหกคันเบ็ดนะเพื่อน ลืมไม่ได้ก็เป็นปังเขียวอ่าปังเขียวมัจฉาปักเก็ตนะ ใส่สักนิดหน่อยพอหอมกลุ่นครึ่งซอง พอนะครับ แล้วก็ตามด้วย ปังแยมโลนะฮะยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ สองกำมือ นะครับ ปังแยมโลสองกำมือนะครับ แล้วก็ผสมน้ำก่อนนะผสมน้ำเลยนะครับ ง่ายๆนะผสมลำมัจฉาไม่ยากครับ นะ ผสมน้ำนะครับ บางคนถามว่าทำไมนะเว็บยังไม่ใส่ขนมปังนะนะ ขนมปัง ปั่นนะครับเดี๋ยวเราใส่สุดท้ายนะ ถ้าเราใส่พร้อมกันแล้วโดนอ่าให้น้ำนวดไปปังมันจะไม่ฟุ้งนะ นี่เป็น เป็นเทคนิคใครของเทคนิคมันนะครับสำหรับตัวหน้าเว็บก็จะใช้เทคนิคนี้นะ นะครับก็ได้พอหมาดๆนะครับแล้วก็ หน้าเว็บก็จะเติมขนมปังสดนะครับ ปั่นเข้าไปนะครับ ถ้าเป็นงานกระโห้งานยี่สกนะครับใส่ไปเลย นะครับ สามกำมือ นะครับใส่ที่หลังนะครับใส่ที่หลังผสมน้ำไปแล้วแล้วก็ค่อยใส่นะ แล้วก็คลุกนะครับ สังเกตว่าเนื้อเหยื่อ กับขนมปังนะครับ อ่า นะครับ เวลาขนมปังตกมันจะฟุ้งนะ ถ้าเราใส่พร้อมเหยื่อแล้วก็ใช้น้ำผสมนะครับ มันจะทำให้ขนมปังมันมันเปียกนะครับแล้วก็ มันจะแน่นเกินไปนะครับมันจะไม่ฟุ้งนะ เราก็จะได้เนื้อเหยื่อประมาณนี้นะครับ เราเวลาเราปั้นนะครับ นะครับมันก็จะแตกตัวง่ายนะครับ เวลาปลามาเป่ามาดูดนะ โอเคนะ ลำมัจฉานะครับผสมปังเขียว ปังแยมโลแล้วก็ปังสดแค่นั้นเองนะครับง่ายๆนะครับ แล้วก็ชิ้นเกี่ยวก็จะเป็นเม็ดโฟมหรือไส้ไก่หรือมันหมูหมักก็ได้นะครับ ง่ายๆนะครับ โอเคครับลุยกันครับ ลำมัจฉาหน้าดินครับที่หนองผา
ครับปั้นเสร็จก็ลงเหยื่อแรกกันเลยนะครับ บ่ายอากาศค่อนข้างร้อนนะครับเพื่อน สามสิบห้าองศานะครับ ลมแรงตลอดเลยนะครับ สังเกตว่าจะมีคลื่นอยู่ตลอดนะครับ ก็มาลุ้นกันต่อครับ นะครับเผื่อจะมีตัวนะครับ การทำระยะสำคัญครับเพราะว่าตรงนี้เป็นหาดนะครับ น้ำค่อนข้างจะตื้นมากๆนะครับเราต้องตีออกไปไกลๆนะครับ ในเว็บซัด เต็มแรงนะครับ น่าจะอยู่ราวๆประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเมตรครับ
โอ้เพื่อน ร้อยครับเพื่อน มาแล้วรถถังครับรถถังครับเพื่อน รถถังมาแล้ว เออ สุดยอดครับ หนองผาครับถึงแล้วครับ โป่งแดง อำเภอพานเชียงรายครับ นี้ก็เย็นแล้วครับเกือบหกโมงเย็นแล้วนะเพื่อนๆก็ เก็บยี่สกไปได้หนึ่งแต้มนะ แล้วก็จะตาม ไปจนถึงเที่ยงคืนคืนนี้นะเราจะออกกันนะครับ ก็มาลุ้นงานกระโห้นะครับกระโห้อาจจะกินกลางคืนก็ได้นะครับ กลางวันช่วงนี้ลมทั้งวันเลยนะครับ กระโห้อาจต้องรอน้ำนิ่งๆนะ ก็เปลี่ยนเหยื่อไปเรื่อยๆครับเดี๋ยว เหยื่อสามเหยื่อสี่ไป บรรยากาศสวยงามครับที่หนองผานะครับนอนค้างคืนได้นะ บรรยากาศดีนะครับช่วงนี้ หมอกควันก็เริ่มลดลงนะครับเพราะว่ามีพายุเข้าที่เชียงราย หลายวันนะครับ หมอกควันก็ไม่ค่อยมีละเชียงรายอากาศเริ่มดีแล้วนะครับ อากาศก็ค่อนข้างร้อนนะครับวันนี้ก็ สามสิบห้าองศานะวันนี้ร้อนมากครับ หน้าเว็บหน้าดำหมดเลย โอเคครับมาลุ้นกันต่อครับงานกระโห้ ครับ หวังว่าจะต้องเจอ trophy นะครับไซส์สิบ up นะ ยี่สก ประมาณห้ากิโลนะครับไม่ถึงตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ ก็ตาม trophy กระโห้กันต่อนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นช่วงกลางคืนนะครับช่วงคืน วันนี้ก็ เวลาก็เกือบเที่ยงคืนแล้วนะ เดี๋ยวเที่ยงคืนนะเว็บก็จะเก็บก่อนนะพรุ่งนี้ยังมีงานต้องทำอยู่นะครับ ก็ถือว่านะครับวันนี้ทำสำเร็จนะครับกับลำมัจฉาหน้าดินนะครับ ก็เก็บยี่สกไปได้หนึ่งตัวนะครับ ก็เดี๋ยวมีเวลานะเว็บก็จะเข้ามาอีกนะ หมายนี้นะครับช่วงนี้ระดับน้ำแห้งนะครับแล้วก็ ปลาน่าจะรวมตัวนะครับนะครับ
ครับแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ